20 บาทนะครับ ชุกอลูมิเนียม
ถ้าพี่ไปซื้อหา22.2นะจำไว้
เฮียเบอร์อะไรนะเขาเผื่อเขาโทรมา
เบอร์ผมอะเหรอ080 0อะไรนะ
<laughs> จำได้ไหม อันนี้ก็จะเป็นขาจานครับผม ขาจานก็ มีชิโมโน่ดิโอเล่ นะครับ นี่ ที่ปลดเร็วก็จะมี หลายเกรดหลายสไตล์หลายแบบนะครับผม ชอบเป็นแบบ เหล็กอลู ไทเทเนียมแล้วแต่ชอบ ผมก็ไม่รู้นะว่าถ้าเกิดใช้เป็นพวก ไทเทเนียมแล้วมันจะเป็นยังไงสไตล์แบบไหนแต่ สวยนะผมว่านี่มันสวยมาก
ขอบคุณ
ใช่ครับ
เคยดูใน YouTube
ครับ
ดูทุกวันเลย
<laughs> ขอบคุณ
กะ แดนมัม
ครับ
แดนมัมมาป่ะ
ลูกค้าวันนี้น้อยนะวันนี้
ใช่ครับผม
ตลาดคนพ่อค้าไป
ไลน์ก็เนี่ย
ไลน์เบอร์เดียวกัน 0945970724 ครับผม add ไลน์เบอร์ได้นี้ได้เลยนะครับผม มากันเรื่อยๆนะครับมากันเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับนี่ ร้านอะไรจักรยานครับ
100 120
หลักอานสวยๆหลักอานใหม่ๆครับผมอันนี้หลักอาน 25.4โอ้ อันนี้คาร์บอนนะครับผม
380ครับผม
คาร์บอนครับผม คาร์บอน สวยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นอลูครับอลูก็จะมี หลายเบอร์นะครับ
ยางอยู่นี่ครับ
ใครที่หา อะไรนะ เชิญตรงนี้นะครับผม 31.6
โซ่กี่ speed นะ9ใช่ไหมอันนี้9 ไม่ใช่ครับ 11 เนี่ย ไม่ใช่ครับ เอาหยิบไข่ก็ได้ โซ่10เส้นเท่าไหร่พี่ โซ่10เนี่ยเหรอ380 670 580เท่าไหร่มันเป็นโซ่น่อง ใช่ครับแต่นี่มันคือสำหรับว่า
นี่ก็จะเป็น shifter ตีนผี ก้ามเบรก stem นี่ก็จะเป็นขาจานครับผม ขาจานก็ มีชิโมโน่ดิโอเล่ นะครับ ใบแต่งนะ ดิโอเล่
ไม่พี่เร็วหน่อยนะเพราะว่าเมื่อกี้ก็มีคนมาต่อผมเดินมาซื้อของ เพราะเมื่อเดือนที่แล้วพี่ก็มาเนี่ยเมื่อเช้าก็มีมา พอดีผมออกมาซื้อ
นี่เป็นใบจานนะครับใบจานตั้งแต่2ใบ3ใบ แยก ขายก็มีขายนะครับมีอะไรขายนะ อันนี้ก็จะเป็นเฟือง อันนี้ก็จะเป็น
ไอ้ดูล็อกเนี่ย นะ นัดยาง เหล็ก3 ชิ้น 100อันนั้น380อันนี้คู่ละไอ้นี่ลดเหลือราคาเท่าไหร่ครับผม
มีเก็บเงินไหม ไม่ หนูฝากป้อมสองน้องบอก ใช่
อันนี้ก็จะเป็นพวกประมาณเครื่องมือนะมี drop out
ใช่ครับ100ครับ
drop out ชุดปลดกะโหลก ถอดฟงถอดเฟือง
อันนี้น่าจะใช่ครับไม่ร้อนได้
อันนี้ก็จะเป็นพวกปลดเร็วนะครับปลดเร็ว แกนพับ อันนี้ไป เขาเรียกอะไร ยึดจักรยานนะ ประมาณนั้นอ่านก่อน เหลือ480 บาท
080เนี่ยเลขบัญชีอยู่นั่นเลยพี่ อ๋อสแกนได้เลยใช่ไหมได้
ที่ปลดเร็วก็จะมี หลายเกรดหลายสไตล์หลายแบบนะครับผม ชอบเป็นแบบ เหล็กอลู ไทเทเนียมแล้วแต่ชอบ ผมก็ไม่รู้นะว่าถ้าเกิดใช้เป็นพวก ไทเทเนียมแล้วมันจะเป็นยังไงสไตล์แบบไหนแต่ สวยนะผมว่ามันสวยมาก
โอ้ยยังก็มองไม่เห็นสีหรอก สีมันแพง อันนี้
เครื่องมือชุดละ100 บาทตัว100 บาท
ตัวนี้ก็คือราคา แค่480แล้วกัน
ฝั่งนี้ก็มีของอีกนะ
พี่ต้องดูว่างานชิ้นเดียวนะ
นี่บางโคนนะครับผมบางโคน
ราคาพิเศษไป480
นี่กันโซ่3ผืนร้อยนะครับผม กันโซ่3ผืนร้อยโซ่
ไม่มีน็อตแต่ต้องบอกว่าตรงนี้พี่อ่ะ มีแค่กรอบไม่ต้องใส่กรอบ เนี่ยพี่22.2มาก็ได้22.2แล้ว26
นี่ เบรกนะครับ ชิมิโน่
ฮะ ขายอยู่580เดี๋ยวมาด้วยกันผมบอกเลยเมื่อกี้480เอง เอาอันนู้นไม่ได้ไหมล่ะสีแดงๆนะ350พอ 700นะ แต่ว่าเนื่องจากสีแดงเนี่ย700นะ เบากว่า
มันมีหนามไม่เป็นไรไม่ลื่น
แล้วแต่
หนามตัวนี้มันจะจิกรองเท้า
แล้วแต่นะแต่เนื่องจากว่าอันนี้มันดีกว่าแล้วผมลดราคาให้กับแดง พี่เอาอันนี้ก็ได้
เอาไปเลยนะเอา
เฮียหากี่อันนะน็อตอ่ะ สี่เลยเหรอ
ไปให้ที่ขวดเปลี่ยนหนึ่งพาไปบ้านกัน เรียบร้อยเอง
มันจะมีบางอัน
ตกกับตัวก่อนเพราะไม่มีจริง มันมีสอง แต่ว่า
อันหนูก็หายไปมั่งอะไรไปมั่งอันนี้น่าจะได้
อันนั้นคาร์บอนนะครับ
สเปรย์น้ำมันอ่ะฉีดเข้าไป
อันนั้นเป็นเจลนะครับ
น่าจะได้
อันนั้นพิเศษให้พี่ไป เป็นเจล420ครับถ้าธรรมดา300อันนี้ลดพิเศษเลย380
นิดเดียว
ร้านนี้ลูกค้าเยอะครับร้านนี้ลูกค้าเยอะอะไรเยอะ
จระบีใหม่
ครับผม300ทอน700
นี้
ทอนแต่พี่ก็ต้องทอนคืนผมมาอีก100หนึ่ง
ไปที่รถเลยนะ
มีซ้ายมีขวา
อย่าไปใช้เนี่ยไม่พอดีอ่ะ
22.2 ไม่มี ปกติมีเทียบเลยครับตอนนี้ไม่มี ถ้าพี่ซื้อหา 22.2 นะจำไว้
เฮียเบอร์อะไรนะเขาเผื่อเขาทำมา
เบอร์ผมอะเหรอ080 0อะไรนะ
<laughs> จำได้ไหม
094ครับผม
เอาใหม่เบอร์เลย
09459707โอ้เดี๋ยวจดดีกว่า
จดดีกว่า ลูกค้าวันนี้น้อยนะวันนี้
ใช่ครับผม
ตลาดคนพอค้า ลายเบอร์เดียวกัน 0945970724 ครับผม add ไลน์เบอร์ได้นี้ได้เลยนะครับผม
หล่นอยู่บางทีหนูก็เก็บทิ้งมันไม่มีคู่ครบแล้ว มันไม่มี
ปกติไซส์นะหาง่ายตายผมจำไม่มี
เดี๋ยว รถไม่ได้ใช้เท่าไหร่
20 บาทนะครับ ชุดอลูมิเนียม น็อตจานอลูมิเนียม อุ้ยของแต่งนะครับอันนี้คือของแต่ง 2 ใบอ๋อนี่2 ใบตัวละ40 บาท2 ใบตัวละ40 บาทนะครับ ตัวแต่งใบ ดิสครับผม ตัว40 บาทนะครับ20 บาท เนี่ยที่ปลดเร็วปลดโซ่นะครับผม9 speed 60 บาท80 บาท ปลดโซ่6 7 8 speed 60 บาทนะครับผม น็อต stem ตัวละ25 บาทครับผม สนใจติดต่อเบอร์โทรได้เลยนะครับผม บันไดแบริ่งบันได สวยๆตกแต่ง คีทนะครับผมก็จะมี หลากหลายแบบหลายสไตล์นะครับ ตัวนี้สวยมากอะ เจ๋งเจ๋ง นิ่มมากเบามากนะครับ
คาร์บอนครับ
เท่าไหร่
อันนี้พิเศษไป950 บาทครับลดราคาลง
ขอบคุณ
ใช่ครับ
ไหนระเบิด
เคยดูใน YouTube
ครับ
ดูทุกวันเลย
ขอบคุณ
กะแดนมัม
ครับ
แดนมัมมา
ไม่มาวันนี้ พาลูกไปสอบมั้งครับ วันนี้ได้อะไรครับผมวันนี้มาดูอะไรเป็นพิเศษไหม
มี มองไว้แล้วเดี๋ยวมากลับย้อนกลับไปที
ระวังมัน ไม่อยู่นะ
คิดว่าอยู่นะคิดว่าอยู่
บางทีผมเล็งไว้
มาเมื่อเดือนก่อนได้เบนจี้ไปคันนึง
ครับ
นี่เดี๋ยวผมดูให้เลยไหม ไหนอยู่ไหน
ปั้นแถวไหนครับ
ผมอยู่นราธิวาส ขึ้นมาพอดีมา
ธุระ
บ้านลูกสาว
อ๋อก็เลย
ได้แวะมาดู
เพราะว่าถ้าเกิดมาบ่อยใช่ไหมครับ
มาบ่อย 2 เดือนไปที2 เดือนกลับมานี่ที สลับกัน
สลับกัน แล้วฝั่งนู้นเขาปั่น มันเยอะใช่ไหมมันบรรยากาศดีเนาะผมว่า
บรรยากาศดีดี
ไม่เหมือนในเมืองในเมืองนี่คือ
ที่นู่นสบายเลยปั่น
จะปั่นเช้าจะปั่นเย็นนี่คือ
ทั้งเย็น
หยิบมาปุ๊บแล้วก็ ปั่นเลย แต่ถ้ามาในเมืองนี่โอ้ จะหาแต่ละที่นี่คือ ชีวิต หนังชีวิต แล้วเบนชี่ได้เอากลับไปนาราธิวาสยังครับ
ยังฮะยังตั้งอยู่ที่นี่กลับพร้อมผมกลับพร้อมผม <laughs> กลับพร้อมกัน
อ๋อ กลับพร้อมกัน แสดงว่ามานี่คือมาอยู่หลายวันเหรอครับ
ผมมาได้เดือนกว่าแล้ว
อ๋อ
ก็มาครั้งก่อนก็มาวันที่เท่าไหร่นะวันที่4เอ้ยวันที่4พฤศจิกายน
ใช่ครับ อันนั้นร้าน
ทีแรกวันที่6มาเขาบอกไม่ได้จัด
ใช่ <laughs> ครับโอ้ย
มาวันที่11นี่เลยได้มา
เขาเลื่อนมาก็
ก็รู้จากใน YouTube นั่นแหละ
ใช่ครับ
รู้จากข้าวปุ้นกับเด็ดมัมนี่แหละ
ครับขอบคุณครับ ก็จะอัปเดตสินค้าเรื่อยๆครับผม สวยนะครับ ทำสีมาอย่างดีเลย
ตัวนี้480ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปต่อนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
เรียกบัญชีกันนะ